ราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ สงครามโลกครั้งที่สอง และสงครามเย็น สืบจากปัญหาเศรษฐกิจรุนแรง จากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ และราคาข้าวตกลงอย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังมีการลดรายจ่ายภาครัฐอย่างมากทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่อภิชน วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรนำปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ทำให้คณะราษฎรเข้ามามีบทบาททางการเมือง ปลายปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เกิดกบฏวรเดช ซึ่งหวังเปลี่ยนแปลงการปกครองกลับสู่สมบูรณาญาสิทธิราชย์ แต่ล้มเหลว ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีความเห็นไม่ลงรอยกับรัฐบาล จึงทรงสละราชสมบัติในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สภาผู้แทนราษฎรเลือกพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอานันทมหิดลเป็นพระมหากษัตริย์ ซึ่งขณะนั้นทรงศึกษาอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เดือนธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พลตรีหลวงพิบูลสงครามได้เป็นนายกรัฐมนตรี เขาปราบปรามศัตรูทางการเมือง รวมทั้งต่อต้านราชวงศ์อย่างเปิดเผย รัฐบาลมีแนวคิดชาตินิยมและปรับให้เป็นตะวันตก และเริ่มดำเนินนโยบายต่อต้านจีนและฝรั่งเศส วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มีการเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามมาเป็นไทย ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เกิดสงครามขนาดย่อมขึ้นระหว่างวีซีฝรั่งเศสกับไทย ทำให้ไทยได้ดินแดนเพิ่มจากลาวและกัมพูชาช่วงสั้นๆ วันที่ แปด ธันวาคม ปีเดียวกัน ประเทศญี่ปุ่นบุกครองไทย และรัฐบาลลงนามเป็นพันธมิตรทางทหารกับญี่ปุ่น และประกาศสงครามกับสหรัฐและสหราชอาณาจักร มีการตั้งขบวนการเสรีไทยขึ้น ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อต่อต้านรัฐบาลและการยึดครองของญี่ปุ่น หลังสงครามยุติในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ประเทศไทยลงนามความตกลงสมบูรณ์แบบเพื่อเลิกสถานะสงครามกับสหราชอาณาจักร ในเดือนมิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เสด็จสวรรคตอย่างเป็นปริศนา และสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ทรงสืบราชสมบัติต่อมา รัฐประหารปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยฝ่ายนิยมเจ้าและทหารทำให้คณะราษฎรหมดอำนาจทางการเมือง และเข้าสู่ยุคการเมืองสามเส้า ในระหว่างปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง พ.ศ. สองพัน ห้าร้อย โดยแปลก สกฤษ ธนรัตน์ และเผ่า ศรียานนท์ คานอำนาจกันในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศไทยเข้าสู่สมาชิกองค์กรสนธิสัญญาป้องกันภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือชีโต้ เป็นพันธมิตรกับสหรัฐในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อย ฝ่ายนิยมเจ้าและอนุรักษ์นิยมรัฐประหาร โดยมีจอมพลสฤษดิ์เป็นหัวหน้า จอมพลสฤษดิ์ปกครองอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เขาสร้างความชอบธรรมโดยตอกย้ำสภาพสมมุติเทพของกษัตริย์ และผูกโยงความจงรักภักดีต่อรัฐบาลกับพระมหากษัตริย์ รัฐบาลมุ่งปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานและการศึกษาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ หลังสหรัฐเข้าสงครามเวียดนาม เกิดสัญญาลับซึ่งสหรัฐให้การคุ้มครองไทย สงครามเวียดนามเร่งให้เกิดการทำให้ทันสมัยและการกลายเป็นตะวันตกของสังคมไทย มีการอพยพจากชนบทสู่เมืองเพื่อหางาน ชาวนาในชนบทเกิดสำนึกเรื่องชนชั้น และรวมตัวกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เริ่มตั้งแต่ปี การพัฒนาทางเศรษฐกิจและการศึกษาทำให้เกิดชนชั้นกลางใหม่ขึ้นในกรุงเทพมหานครและตามหัวเมืองใหญ่ ซึ่งเป็นกลุ่มผู้มีการศึกษา มีรายได้พอสำหรับการให้การศึกษาแก่บุตร และสามารถเปลี่ยนฐานะทางเศรษฐกิจสังคมได้ ในเดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีการประชุมใหญ่ต่อต้านการเผด็จการของจอมพลถนอม กิตติขจร และมีการสลายการชุมนุมจนมีผู้เสียชีวิต หรือที่เรียกว่าเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงแต่งตั้งสัญญา ธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีนับว่า พระมหากษัตริย์เข้ามามีบทบาททางการเมืองโดยตรงครั้งแรกนับตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ผลของเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดประชาธิปไตยระบบรัฐสภาช่วงสั้นๆ หรือที่มักเรียกกันว่า ยุคประชาธิปไตยเบ่งบาน